นี่ที่นอนที่นอน ที่นอนของ เจ้าหน้าที่ วันนี้วันแรกครับนี่ดูหลังคา นะสภาพหลังคา เสาวิทยุสื่อสาร นี่เสาวิทยุเสาวิทยุ วิทยุสื่อสาร หลังคากำลังทำจะทำใหม่ไม่งั้นไม่ไหวนะ กำลังต่อเติมเพิ่มอีกนะครับ ไม่พอนอนนะครับ ไม่พอนอน นะ นะครับเดี๋ยวจะเอาเต็นท์ใหญ่ใส่เต็นท์สีเขียวๆผ้าใบนะครับผ้าใบ ตอนนี้ก็มืดมาอีกละ มืดมืดครึมครึมมาอีกละ สภาพอากาศแบบนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับนะ มืดมืดครึมครึมมาอีกแล้วมีแนวโน้มมันจะตกนะครับอากาศเย็นเย็นครึมครึมมืดมืดครึมครึมมาอีกแล้ว